สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลัน บรรรศรี ได้มีการโพสต์ข้อความ และปกคลิปของช่อง มนโอม โดยได้ใช้ปกคลิปว่า แห่อัญเชิญพระนาคปก และรูปภาพ อีกปกคลิปหนึ่ง ซึ่งมีหัวข้อว่า สุดปลื้ม พ่อผู้ใหญ่ ถึงพูดไม่ออก จากประเด็นนี้ ทางด้าน ป้าบุหลัน ก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า ขอแสดงความยินดี กับจำเลยสองผัวเมีย ได้ส่วนกุศล จากผลบุญของ เอฟ ซี อาจจะช่วย บรรเทาความเลวร้าย ลงไปได้บ้าง ฮ่าฮ่า แต่ต้องแสดงความเสียใจ กับพวกนางรำยวบยวบ แถวกกอก ที่ หมดค่า หมดราคาเสียแล้ว มันเป็นวัฏจักร สงสาร เฉก เช่น เกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละ เคยได้รำได้เงิน ตอนนี้มีของฟรี เลยอดรำ อดเงินฮ่าฮ่า ย่าอาหิ เล่นหัวคิวแพงไปหน่อย แล้วอีกอย่าง จำเลยเขาย้ายบ้าน แล้วก็ต้องเอาใจชาวบ้านไว้ มีอะไร ให้งานคนท้องถิ่น ก่อนดีกว่า จะเอานางยวบยวบ จากที่เก่า ที่หมดค่าแล้วมารำจริงไหม นี่ ยิ่งถ้าขึ้นศาลเบิกความช่วย เสร็จแล้ว สงสัยย่าอาหิ จะกลายเป็นถุงเท้าคู่เก่า แบบตาชาญแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า ตามมา ที่ภาพสอง อีฉันล่ะ โล่งใจ กลัวจำเลยสองผัวเมียจะอมพระไว้ จนเกิดเรื่อง แบบพระพุทธชินราชอีก เอฟ ซี ให้พระมา บอกให้เอาไปตั้งที่วัด จำเลยดันอมไว้เอง จนต้องมีคนร้องเรียนสำนักพุทธ พอโดนตรวจสอบ เปิดโปงว่าเขาไม่ได้ยกให้ แต่ฝากเป็นสะพานบุญ ให้เอาไปวัด ความแตกหน้าแหก แอบยกไปวัดแบบเงียบๆไม่ได้แห่เอิกกระเริกแบบพระนาคปกองค์นี้ ช่วยไม่ได้นะ อดีตเคยอมยันเสาไฟฟ้า คนเขา ก็ต้องจับตามองเป็นธรรมดา เอิม ทานที่โปรย ก็เป็นกำพฤกษ์ ตั้งแต่ คราวสับจิตหงุดงู ยัดกรง แล้วลากมาดงดอก ที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ ขยักเอาไว้โปรยหลายงาน เดี๋ยวพอจะบวงสรวงผีงูคืนร่าง ก็คอยขอทาน เอฟ ซี อีกพวกนักบุญ ทุนคนอื่น หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ทำบุญด้วยทุนคนอื่น แล้วได้หน้าเจ้าของ เป็นสิ่งที่จำเลยชอบมากๆเพื่อเป็นแนวทาง ที่คิดจะหาผลประโยชน์ได้ ต่อไปภายภาคหน้า ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าแต่ทำไมเจ้าเมือง และนาง เมีย ไม่ใส่เสื้อ พญางูเขียวที่ทำไว้ ฮ่าฮ่าฮ่า มันไม่ค่อยซักผ้าหรอก อีเถิกนะคะ วันๆนอกจากดูซีรีส์ แล้วก็คอยตามปัว ทำบุญแค่เห็นถึงจะลบล้าง ที่ตัวทำได้ มัน ไม่ได้หรอก ทำบาป ต้องได้รับผลกรรมเท่านั้น ไปทำดีเอาหน้าเพื่อให้ดงดอกรัก ทำบุญหรือทำกรรมหนักกว่าเดิมคะ สาธุสาธุ นั่น นางผีบ้าที่ไหน ไปรำอยู่ตรงกลาง ฮ่าฮ่าฮ่า อนุโมทนา กับการเป็นสะพานบุญนำไปถวายวัด เปิดตัวนางรำชุดใหม่อย่างเป็นทางการ จริงที่สุดค่ะ บุญทุนคนอื่น ชอบชอบ คนโปรยคงมีสะดุ้งบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า นักบุญทุนคนอื่น คงภูมิใจมากสินะ ไม่ได้ลงทุนสักบาทเดียวคุ้มนะ จำเลยยิ้มหน้าบาน หน้าก็ได้ ถามได้บุญมาล้างบาปนิดเดียวก็ยังดีกว่า วันวันจากขุดแต่ส้วมเพราะคิดอะไรไม่ได้ นอกจากขอทาน นายใหญ่มาจำปาดง ด้วย ตนเอง พญานาค จึงขึ้น ไปได้ นายมาบัญชาการเอง ทำไม หน้าแต่ละคน ดูห่อเหี่ยว หดหู่เหมือนหมดอะไรตายอยาก ฮ่าฮ่าฮ่า สะใจมากจ้ะกับคำว่า นักบุญ ทุนของคนอื่น สองผัวเมีย ชอบทำบุญเอาหน้า แต่ใช้เงินคนอื่น มันไม่อยากจก ของตัวเองบ้างหรือไง เรามาต่อกันที่ทางด้าน ชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ โซเชียลท่านนี้ได้มีการโพสต์ข้อความ และรูปภาพ ของแตน ที่ได้มีการ รำ ร่วมกับชาวบ้าน ที่กำลัง แห่พระ เข้าไปถวาย โดย เอฟ ซี ของแตนนั้น ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ป้าแตนเข้าไปร่วม รำพร้อมกับนางรำ โอ้ยยิ่งขนลุกเลยค่ะ เพราะวันนี้ป้าแตนเต็มใจร่วมสนุกเต็มที่ นี่ก็คือความคิดเห็น เอฟ ซี ของแตนนะคะ จากประเด็นนี้ คุณไอริน ก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า อีแตนมันก็คนธรรมดาชอบทำตัวพิเศษเหมือนอยู่ในฝูงแกะ เข้าไปรำเหมือนตัวเองเลิศคงคิดว่าสวยสิท่า อีฝ่าย มาดหมาทั้งผัวทั้งเมีย แล้วทำไม มึงต้อง ขนลุกด้วย อีโง่ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แดกข้าวกับป่าเยอะๆตั้งแต่ตอนนี้ ก็ไม่ทันแล้วล่ะมึง ขนลุกเลย กระสือ รำได้ด้วยหรือ หน้าโง่ไม่ลืมหูลืมตา จะขนลุกอะไร นางแตน ก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่ง นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ